สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดคานากาวะนะคะ ที่โยโกฮาม่านะ ตอนนี้อากาศ 23 องศานะคะ เป็นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ มีชื่อว่า Yokohama Air Cabin นะคะ ของพี่อบสั่งอะไรอะ
นี่เป็น spare rib บริเวณอ่าวนะ ไปที่ Red Brick ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ตึกที่เก่าแก่เนี่ยมันมีที่มาด้วยใช่ไหม
ตั้งเรียงสวยงามนะ ดูอย่างพวกแก้วพวกขวดเนี่ยสิ
เหมือนมาสักการะอะไรบางอย่าง
เหมือน
ถ้าเป็นน้ำแดงนี่ใช่เลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดคานากาวะนะคะ ที่โยโกฮาม่านะ ตอนนี้อากาศ 23 องศานะคะ เวลาบ่าย 2:50 ค่ะ ของวันที่ 5 ของทริปนะ ก็เพิ่งจะมาถึงเป็นไงบ้างพี่อ๊อฟ
อากาศดีอีกแล้ว คนเยอะ
ใช่
โยโกฮาม่า
เดี๋ยวตามพวกเราไปเที่ยวกันว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ อันนี้ตึกอะไรนะ เนี่ยค่ะเราเห็นเคเบิลนะคะ Air Cabin เป็นเขาเรียกอะไรแหล่งเช็คอินใหม่นะคะ อยู่ตรงนี้
อืม
เพื่อนๆมาเที่ยวครั้งหน้าเนี่ยได้มานั่ง กระเช้าลอยฟ้านะคะ ผ่านกลางเมือง นั่นเขาห้อยปลาคาร์ฟหรือเปล่าน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ใช่ อ๋อ เป็นธงของเรือ
อ๋อธงของเรือ
เรือไวกิ้ง
จะบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งสีสันนะคะ ของการมาเที่ยวโยโกฮาม่านะ เพราะว่าฝาท่อเขาเนี่ยจะมีความบันเทิงมากนะคะ รูปทรงไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นรูปเรือสำเภานะคะ มารุฮงนิจิหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เดินท่ามกลางแดด 23 องศานะคะ
ใช่
จะพาเพื่อนๆไปชมบ้านเมืองคนญี่ปุ่นด้วยนะ
โอ้ cable car กลางเมืองเลย
เห็นไหมอันนี้เขาเข้าสถานี
แล้วมันเตี้ยมากเลยนะ
ใช
ถ้ารถเครนใหญ่ๆ
่
จะชนหรือเปล่า
ไม่ <laughs> ไม่แน่ถ้ารถสูงนะ นี่นะคะ โอ้ยลอยตัดหน้าพี่โอไปแล้วนะคะ cable car มี bye bye ด้วย คนไม่เยอะนะเนี่ย ก็เป็นแหล่งเที่ยวแหล่งใหม่นะคะ หลังจากถ้าญี่ปุ่นเปิดแล้วนะ
ไม่มีคนนะแต่ bye bye ไว้ก่อน
<laughs> ชอบความที่มันเป็นกระเช้าแอร์นะพี่โอ๊ค ปกติมันจะเป็นกระเช้าที่แบบ ลมธรรมชาตินะ อันนี้เขาทำเป็นกระเช้าแอร์ไปเลย มีป้องกันUV นี่นั่งกันแบบโล่งๆเลยกระเช้าละคนสองคนอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปรวมกับผู้ใดนะคะ นี่นะคะที่เพื่อนๆกำลังเห็นภาพอยู่นะ ด้านบนเสาแซบเนี่ยก็คือเป็นกระเช้าลอยฟ้าค่ะ มีชื่อว่า Yokohama Air Cabin นะคะโปรเจกต์ครั้งแรกของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ที่เขาทำกระเช้าลอยฟ้าติดตั้งถาวรผ่านใจกลางเมืองนะคะ เส้นทางที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ มีระยะทาง 630 เมตรนะคะ มีความสูง 40 เมตร ซึ่งมันดูไม่สูงมากเนาะ แล้วก็มีกระเช้าทั้งหมด 36 ตู้นะคะ 1 ตู้เนี่ยสามารถจุคนได้ทั้งหมด 8 คนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็รักษาระยะห่างนะคะ ก็ให้นั่งแบบหลวมๆ กลุ่มใครกลุ่มมันนะคะ ใช้ระยะเวลานะคะในการนั่งกระเช้าเนี่ยก็ประมาณ 5 นาทีค่ะ ภายในกระเช้าเนี่ยเขามีการติดแอร์ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนเลย ณ ปัจจุบันที่สาวแซ่บมาถ่ายอยู่นะคะ ก็เดือนพฤษภาคมของปี 2022 นะคะ ก็ครบรอบ 1 ปีพอดิบพอดีนะคะ เพราะว่าเขาเริ่มวิ่งครั้งแรกเดือนเมษายนปี 2021 ค่ะ ที่เที่ยวครั้งใหม่ของทุกคนนะคะ อยู่ใกล้กับโตเกียว ถ้ามาโยโกฮาม่าก็แวะมาอัปเดต แวะมาเช็คอินกันตรงนี้นะคะ
นี่นะครับ เราก็มาอยู่กันที่ข้าวตอนบ่ายตอนเย็นนะ
ใช่แล้ว
อยู่ที่ร้าน Thank God It's Friday ขอบคุณมากที่เป็นวันศุกร์
ใช่ แต่วันนี้วันพฤหัส <laughs> จะบอกว่าสาวแซ่บว่าสั่งพาสต้าเขามาใช่ป่ะ เขาให้ช้อนมา กินยังไง
นี่ไง
อ๋อ อยู่ตรงนี้ ตกใจ โอเคค่ะ วันนี้เราก็เปลี่ยนแนวนะคะ
นี่นะครับพาสต้า
เปลี่ยนแนวบ้าง ใช่ เป็นพาสต้ากุ้งกับไก่ ไม่เคยกินเหมือนกันร้านนี้นะ เป็นพาสต้าเส้นแบน ชิมละเด้อ
แล้วจะบอกว่าวิวดีมากเลยนะ หลังสาวแซ่บนี่เป็นเคเบิลเขาเรียกว่าอะไร cable car
Yokohama Cabin Air
Cabin Air Cabin Air
กินแล้วนะ
เป็นเจ้าไหน
อร่อยดี มันจะเปรี้ยวหน่อยเพราะว่าซอสมะเขือเทศเยอะมาก แต่ว่ายังกินไม่โดนไก่เลยอ่ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ เหมือนมีโรยพริกด้วย ไก่ healthy อ่ะ เป็นไก่เนื้อหน้าอก ไม่มีมัน แห้งๆนะคะ โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะคะ
มาแล้วนะครับ ดูว่าจะสู้อามาดิอุสที่เบลเยียมได้ไหมนะ
ของพี่อ๊อฟสั่งอะไรอ่ะ
นี่เป็น spare rib แบบครึ่งเดียว เพราะว่าไม่เต็มนะ ชิมนะครับ
เดี๋ยวต้องมีขบวนการแจม ขอร่วมด้วย เป็นไง ตอนทัสีหน้าแบบนั้น
อร่อย แต่น้ำจิ้มมันจะติดหวานไปนิดนึง
โอเค
แต่อร่อยนิ่ม นิ่มมาก แต่เหมือนมันจะน้อยไปนิดนึงอะถ้างั้นอะเพราะมันอร่อย
โอ้ย ดูน่ากินอ่ะ เดี๋ยวไปจ้วงด้วยดีกว่า
นิ่ม ไม่เหนียว มันเป็น signature ของเขาเลย และรสชาติกลมกล่อมพอดี หวานน้ำผึ้ง
โอ้ มีน้ำผึ้ง
มันมีกลิ่นคล้ายๆ อันยอดเลยนี่นะครับ ฟรี refill drink ก็คือ 450 เยนหรือ 406 495 เยนเนี่ย สั่งอะไรก็ได้นะ เปลี่ยนได้ด้วย เต็มที่ก็คือเหมือน drink bar นั่นแหละ สุดยอดเลย ตรงนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศของที่บริเวณหน้าสถานี Sakuragicho นะครับ ด้านบนนี้นะครับก็เป็นสกายวอล์กที่เชื่อม สองฝั่งเข้าด้วยกันนะข้ามถนนโดยไม่ต้องลงไปบนถนนนะครับ ที่ด้านเห็นด้านหน้านี่ก็คือเป็นอ่าวโตเกียวนะ แล้วก็อันนี้เป็น Air Cabin Yokohama นะครับ อันนี้เขาก็ มีคิวประมาณ 20 นาทีนะ อันนี้สาวแซ่บกำลังไลฟ์เพื่อนๆชมอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมากันนะครับเดี๋ยวเราจะเดินตั้งแต่ บริเวณอ่าวนะไปที่ Red Brick ตรงนู้นนะครับ อากายเลงกะนะครับ อันนี้โรงแรมที่เราพักอยู่ตรงนี้นะครับวอชิงตัน อันนี้เป็นเรือที่อยู่ที่ตรงท่าเรือนะครับชื่อว่านิพงมารุนะ เขาก็คล้ายๆดูเหมือนคล้ายๆเรือใบสมัยก่อนนะใช้ใบนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วง 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นนะครับ ที่ Yokohama พอร์ตนะอุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 22 องศานะครับ นี่นะครับที่โยโกฮาม่านะ แดดยังมีอยู่นะ อันนี้เป็นแอปเปิลนะครับลิงโก อาเมะ คนเยอะมากเลยครับช่วง Golden Week ของญี่ปุ่นนะ ที่เห็นนั่นก็คือ baby castella นะหอมมากเลย ถ้าใครเคยมาญี่ปุ่นช่วงงานเทศกาลเนี่ยเคยจะได้กิน baby castella นะครับกลิ่นมันหอมมากเลยตรงนี้ก็เป็นสะพานที่ คนเดินไปแทนที่จะนั่ง cable Air Cabin นะ ตรงนี้นะครับ เราเดินไปด้วยกันนะ ไปเลย อันนี้ก็เป็นสะพานนะครับ อากาศดีมากๆเลยคนมาวิ่งด้วย ที่เห็นนี่ก็คือดอกซูซูจินะ กำลังบานในช่วงนี้เลยนะครับ เดือนพฤษภานะถ้าใครมาช่วงนี้ก็จะเห็นดอกซูซูจิเยอะมากเลย เดินแป๊บเดียวก็ถึงนะไม่ต้องนั่ง Air Cabin กันนะ ปรากฏว่าไปยืนรอคิวนี่ เดินข้ามไปถึงแล้วนะ ก็ แล้วแต่สะดวกครับ นี่นะครับถ้ามองกลับไปก็เป็นท่าเรือนี่นะ ก็มีเรือ สำหรับ ล่องในอ่าวด้วยนะครับ เมื่อตอนบ่ายๆก็มีพวก SUP board มาด้วยนะ ที่เห็นนั่นก็คือ Ferris Wheel สูงมากเลยนะครับเท่ากับตึกเลย ในสมัยก่อนท่าโยโกฮาม่าก็เป็นท่าที่สำคัญนะครับในการค้าขายต่างๆของญี่ปุ่นนะ นี่นะครับให้ดู cable car วันนี้อากาศดีมากเลยต้องรีบถ่ายไว้ คนก็ออกมากันเยอะมากเลยนะครับ วันที่อากาศดีนะ บรรยากาศยามเย็นนะครับ อีกมุมหนึ่ง ที่ท่าเรือโยโกฮาม่านะ ตอนนี้เราก็เดินตรงต่อไปนะครับ จะไปถึงที่ Red Brick นะครับ ที่เป็นอาคารเก่าแก่ทางวัฒนธรรมของ ท่าเรือโยโกฮาม่านะครับ ส่วนด้านซ้ายที่เราเห็นนี้นะครับ ก็เป็น Yokohama Air Cabin นะ ก็จะเห็นว่าคิวเยอะมากเลยนะ รอประมาณ 20 นาทีนะครับ
แล้วก็มีถี่มากๆนะคะ มีทั้งหมด30 36 กระเช้า มองจากด้านนอกนี่แบบว่าติดเขาเรียกอะไรติดประหลอดแต่มองจากข้างใน
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณทางเดินที่จะไป Red Brick นะครับโยโกฮาม่า Red Brick หรือว่าโยโกฮาม่าอากาเรนกะ ก็มีหนุ่มสาวทุกคน มุ่งหน้าไปที่งานเทศกาลดอกไม้เยอรมันหรือ Spring German Festival นะครับ เห็นบอกว่ามีหนังกลางแปลงด้วยมีดอกไม้ด้วยนะครับ ไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้เราก็เดินมาที่เทศกาลสปริงของเยอรมันแล้วนะครับ
ห้ามจักรยานห้ามมอเตอร์ไซค์นะคะ
นี่ก็คนเยอะมากเลย
ตรงนี้เป็น station สำหรับทิ้งขยะ station นะคะ
ที่นี่ก็จัด Christmas market ด้วยนะ
ใช่ใช่
เขาก็ใช้พื้นที่นี่เป็นประโยชน์นะครับ แล้วตึกที่เก่าแก่เนี่ยมันมีที่มาด้วยใช่ไหม
ใช่อายุ100 ปีแต่ก่อนเขาเป็นโกดังเนาะ
โซโกะ
เป็นโกดังเก่า warehouse นะคะ นี่มาดู โอ๊ยตื่นเต้นอ่ะทำไมเราตื่น
เข้าฟรีด้วยนะที่สำคัญ
ใช่
ไม่มีจำกัดคนด้วย สมัยก่อนยังมีจำกัดคน
อันนี้เป็น เมนูอาหารนะคะ ก็มีsausage เหมือนที่เยอรมันเลย มี มองไม่เห็นละเริ่มสายตายาว คนเยอะ นี่ขนาดไม่มีทัวร์ใช่ค่ะ ไม่มีนักท่องเที่ยวคนเยอะมาก
บรรยากาศคนเยอะมากเลยนะครับ
ช่วง นะคะเขาก็จัดที่นี่เหมือนกัน อันนี้จำลองโรงเบียร์มาเลยนะ
เหมือนโรงเบียร์เหมือนโรงเบียร์ใช่ไหม
อ่า นี่นะคะ คนญี่ปุ่นเขาก็ชื่นชอบความเป็นตะวันตก
นี่ก็เป็นบริเวณการจัดงานนะครับ จะเห็นว่าคนเยอะมากเลย มีทั้ง Currywurst นะ มีไส้กรอกเหมือนที่เยอรมันเลยนะ เขาเปิดเพลงเยอรมันด้วยนะ
เดี๋ยว พอเริ่มปล่อยคนแล้ว เดี๋ยวสาวแซ่บจะย้อนมาอ่าน คอมเมนต์นะคะวิด้านขวาเขามีซาริโอ น่าจะเสียค่าเข้านะ
นี่เป็นท่าเรือนะครับ
สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ
ก็จะเห็นว่าที่งานเนี่ยมีการนั่งแบบพื้นแบบนี้ด้วยนะครับ เหมือนขันโตกเลยนะ ด้านนอกก็ยังมี food truck นะ นี่นะครับ food truck
อ๋อมี food truck จริงๆด้วย แหมน่ามี food truck อาหารไทยมาเนาะ
เออ อ๋อมีเล่นน้ำด้วยนะ
หายไปนานแล้วนะคะโอ้นั่น
<laughs> อันนี้ก็เป็นโซนที่ต้องสแตมป์นะครับ ต้องเสียตังค์ อ๋อ ที่มันมีโรงหนังนะ theater Red Brick นะครับ เดี๋ยวเขาคงมีหนังกลางแปลงนะ เป็นหนังอนิเมะซะส่วนใหญ่นะ นี่นะครับ เป็นหนังอนิเมะที่จะฉายกลางแปลง แล้วก็มีที่นั่งบอกด้วยนะ ไม่ใช่นั่งกันมั่วๆนะ
ก็เป็นโรงหนังเนี่ยแหละ
เออ นี่ก็เป็น jump zone ที่มีท่าเรือใช่ไหมมีเครื่องเล่นต่างๆ นี่เป็นเรือครูซ
โอ้เรือใหญ่จริง
ก็ถือว่าเป็นท่าเรือน้ำลึก
ท่าเรือน้ำลึก
ที่สามารถจอดเรือครูซขนาดใหญ่ได้นะ
อันนั้นเครื่องบินกำลังจะลง
นี่นะครับเรือ อัสุกะนะนี่ของญี่ปุ่นเขาเองเลยนะ
อาสุกะทู
อันนี้เป็นบริเวณท่าเรือนะครับ ที่มีคนมาตกปลากันเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็มีเรือสำราญเรือครูซนะครับ ที่มาจอด แวะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเที่ยวที่เมืองโยโกฮาม่าประมาณช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเมืองอื่นต่อนะ ก็เป็นเรือของญี่ปุ่นเขานะครับ อันนี้ก็เป็น จุดตกปลานะครับ จะเห็นว่ามีห้องน้ำด้วยนะ หาง่ายมากเลย หาง่ายกว่าถังขยะนะครับ ห้องน้ำก็ทำดีมากนะคนญี่ปุ่นนะ ชีวิตที่โยโกฮาม่าก็มีคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
ตอนนี้นะคะสาวแซบก็อยู่บริเวณสวนที่มีชื่อว่ายามาชิตะพาร์คนะคะ เป็นสวนเก่าแก่ที่อยู่ริมชายทะเลนะคะ ริมชายหาดไหมเขาเรียกอะไรริมชายทะเลนะ
ริมท่าเรือ
ริมท่าเรือนะคะ เปิดมาตั้งแต่ปี 1930 นะคะ ก็ เป็นสวนดั้งเดิมเลยนี่
ก่อนหน้านี้โดนแผ่นดินไหวเขาถึงบูรณะเป็นสวนให้คนมาใช้ออกกำลังกายเดินเล่น
ก่อนหน้านี้ อ่าฮะ ค่ะ ในปี 1923 นะคะ
มีแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในเขตคันโตก็ส่วนตรงเนี้ยได้รับความเสียหายนะคะ
ใช่
หลังจากนั้นอีกไม่กี่ปีนะคะ ก็ 1930 เนาะเขาก็มาปรับปรุงทำเป็นสวน
ส่วนนี้ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่นี่ดีขึ้นนะ
เพราะ
เพราะว่าได้ออกกำลังกายได้พักผ่อนแล้วก็ได้ชมวิวสะพานสวยๆนะ
อ่าฮะ
โดยในวันที่อากาศดีๆก็จะเห็น Vanilla Sky เหมือนในหนังเรื่อง
เออสวยจริง
Mission Impossible หรือเปล่า
Mission Impossible เลยเหรอ
หรือหนังเรื่อง Vanilla Sky
ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นไม้นะคะ ที่เขาปลูกเป็นดอกลาเวนเดอร์แล้วก็มีมุกมีความเป็นแบบยุโรป ส่วนด้านนี้นะคะ ก็เป็นดอกไม้นานาชนิดที่พร้อมจะบานนะ หรือบางดอกก็บานไปแล้ว
อืม
เนี่ยแล้วเขาก็มีปักป้ายด้วยว่ามีดอกอะไรบ้างนะคะส่วนใหญ่เป็นทิวลิป
โอเชียน
เนี่ยนะคะ ก็มีหลากหลายดอกเลยผู้คนก็ออกมา เดินเล่นนะคะพักผ่อนหย่อนใจบางคนก็มาอ่านหนังสือมานอนมาออกเดทกันนะคะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักดีอะเธอดูดิ
<laughs> อันนี้ก็น่ารักนะคะ อันนี้ก็มีความน่ารัก
ตัว ตัวเม่นเหรอ หมาตกใจกันเหรอ
น้องหมา นะคะ
ตัวเม่นน่ารัก
จริงเหรอ อยู่ในไหน
ตัว ข้างหลัง
อ๋อ นี่เขาทำตามถ่ายตัวเม่น ตัวเม่นของใคร ตัวเม่นจิ๋วจิ๋ว
น่ารักอะต้องลงพ่นหนาม
อืม อันนี้น้องหมานะคะ เราก็เอ๊ะ คุณฝรั่งเขาเดินตามถ่ายใครนะคะ เดินตามถ่ายตัวเม่นจิ๋วๆตรงนั้นนะคะ <laughs> ฮายายต้นจะฮายายเขาจะบอกว่าวิ่งเร็วมาก แล้วเราก็เป็นกลุ่มคนเดินตามตัวเม่นนะคะ <laughs> Everybody just follow <laughs> นี่นะคะ นี่เราก็เดินครบหนึ่งรอบ นี่นะคะ ไม่ได้มีแค่เราที่เดินตามเขานะคะ เนี่ยค่ะ คนญี่ปุ่นเองก็ เดินตามเหมือนกัน คนนี้เป็นเจ้าของแน่เลย หรือว่าเนาะ
ไม่ใช่หรอกของธรรมชาติ
เอาจริงเหรอ แต่เขาเข็นตะกร้าน้องหมานะ
ไม่งั้นหมามันก็เป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ก็กลับมาที่สวนของประชาชนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ผู้คนก็มาพักผ่อนหย่อนใจอย่างที่สาวแซ่บบอกนะคะ ตรงนั้นก็เป็นวิวสะพานนะคะ โยโกฮาม่าสะพานแขวนนะคะ ไม่รู้แขวนไหมไม่แขวนหรอก แต่ว่าลักษณะคล้ายๆกับสะพานแขวนนะ สะพานที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย เขามีชื่อว่าโยโกฮาม่าเบย์บริดจ์เป็นสะพานที่เชื่อมเกาะกลาง
แล้วข้ามอ่าวโตเกียวอ่าวโยโกฮาม่า
ไดโกกุ ใช่ข้ามเป็นสะพานข้ามอ่าวโยโกฮาม่านะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าโยโกฮาม่าเบย์บริดจ์ ตรงเกาะกลางก็คือเราไปแวะไอเนี้ยค่ะไดโกกุเนาะจุดแวะพักรถ โอ้โห ชิลสุดนะ เอาเสื่อเอาผ้ามาปูนอนเล่น ชม Vanilla Sky ท้องฟ้าใส ๆ ใต้ต้นไม้สีเขียว มีทะเลลมอ่อนๆนะคะ คนมาเดินเล่นกันมาวิ่ง โอ้โห พี่โอ๊ค ดูนี่ค่ะ จุดทิ้งขยะ
อืม
ช็อกซีนีมา <laughs> ไม่เคยเห็นแบบนี้
อ๋อมันล้นไงมัน เยอะเกิน
แต่ก็ถือว่าเป็นจุดทิ้งขยะที่เป็นระเบียบนะ
อืม เขาไม่รู้จะทำไงไม่มีใครมาเก็บ
เป็นวันหยุดหรือเปล่า
ใช่ Golden Week ด้วย
อุ๊ย อันนี้สวนดอกไม้สวยจัง นี่นะคะ จุดทิ้งขยะนะคะ พอมีจุดทิ้งเนี่ย เขาก็จะทิ้งกันแบบนี้เลย แต่เขาก็ตั้งเรียงสวยงามนะ ดูอย่างพวกแก้วพวกขวดเนี่ยสิ
เหมือนมาสักการะอะไรบางอย่าง
เหมือน
ถ้าเป็นน้ำแดงนี่ใช่เลย
<laughs> พี่เขาบอกว่าเหมือนเอามาสักการะอะไรสักอย่าง แต่คือเป็นการเรียงขยะที่เรียบร้อยนะ คือถ้าเป็นที่อื่นก็คงแบบระเนระนาดถูกไหม
อืม
เนี่ยค่ะ Japanese style นะคะทุกคน ก็ให้ดู ภาพหาดูยาก ส่วนอันนี้เป็นสวนดอกไม้นานาชนิดนะคะ ที่เขาเอามาปลูกเอาไว้รวมกันเห็นแล้วสดชื่นอ่ะ แล้วก็วิวสวยมาก
ตรงนี้ยิ่งสวยนะบันนี่นาสกายเนาะ
โอ้ อันนี้สวยจริง สวยจริงนะคะ ต้องให้พี่โอ๊คช่วยซูมแล้วล่ะ ก็จะเป็นตึกแลนด์มาร์คนะคะ ของโยโกฮาม่า มีเรือนะคะ ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงวันหยุดแล้วก็อยู่ในช่วงสปริงนะคะ ฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เราก็จะเห็นหน้าตาผู้คนแบบเบิกบานแจ่มใสนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรอะเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนได้งานใหม่ ได้แฟนใหม่ แต่งงานใหม่ ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่นะคะ บางคนก็ได้เลื่อนตำแหน่งก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาแบบเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่หลังจากนี้นะ หลังจากวันหยุด Golden Week เนี่ย หลายๆคนก็ อาจจะมีอาการ เขาเรียก ไม่อยากไปทำงานนะ อันนี้ก็เป็นชมรมน้องหมา เขาก็พาน้องหมามาจ็อกกิ้งเดินเล่นกันนะคะ นี่ใครเลี้ยงน้องหมาเนาะ ก็พาน้องหมามาจ็อกกิ้ง มาออกกำลังกายนะคะ น้องหมาออกกำลังกาย <laughs> ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าน้องหมาที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีเชือกจูงนะ น้องหมาไม่สามารถวิ่งอิสระได้ถ้าไม่ใช่ dog run
นี่มาพักผ่อน
ใช่ มี take a nap นะคะ
ใช้แกร็บด้วย
เป็นสวนแห่งประชาชนจริงๆ อันนี้เขาห้ามเตะบอล
อืม
มีป้ายบอกเนาะ แต่ตีแบดได้เนี่ยเด็กๆก็เลยเอาแบดมาตี
อืม
แต่ชอบการที่เขาเอาเก้าอี้มาตั้งเรียงๆเนี่ย
นี่ไงเทศกาลครั้งที่59
เทศกาลดอกไม้
Flower Exhibition
ก็คือเทศกาลอันนี้ละจ้า เนี่ยนะคะ มีสารพัดสารเพหลายดอกมากเลย เรามาถ่ายตอนแสงเย็นๆนะ สวยงามอ่ะ อ๋อ ชื่อเทศกาลว่า Harbor Night หรือเปล่า สาวแซบรู้ละ แต่ละซุ้มเนี่ยเขาจะมีการจัดดอกไม้ แล้วก็จะตั้งชื่อธีมนะคะ อย่างอันนี้ก็คือเป็นของบริษัทสักบริษัทหนึ่ง <laughs> เขาว่าตั้งชื่อว่า Harbor Night Minato Mirai นะคะ เขาก็จะมีชื่อแล้วก็จะมีสไตล์ที่ต่างกัน เนี่ยแล้วมาดูของซุ้มนี้นะคะ
อ๋อ
ซุ้มนี้ก็ชื่อว่า Dream ใช่
เหมือนประกวดกระทงนั่นแหละ
<laughs> ถูกพี่โอ๊คพูดถูกเหมือนงานประกวดกระทงนะคะ อันนี้ชื่อว่า Dream
ยูเมะ
ความฝัน ความฝันอะไรเนาะนี่อันนี้ก็เป็นดอก Baby Blue Eyes นะคะ หรือว่า
นิโมฟิลา
Nemophila ดวงตาสีฟ้า เขาบอกว่าเหมือนตาเด็กนะคะ สวย มาดู โอ้อันนี้เอาขอนไม้มาด้วยนะคะ อันนี้ชื่อว่า The Aroma of Spring
ความหอมหวนของฤดูใบไม้ผลิ
น่าจะเป็น <laughs> นี้ให้ศัพท์ภาษาไทยโดยพี่โอลุง นี่นะคะ หมู่มวลดอกไม้
อ๋อเขามีตกแต่งด้วยขอนด้วย
ใช่ ยกขอนไม้มาเลย
ให้มีความแบบอยู่ในป่าจริงๆก็สวยดีสวยดี
ค่ะ มาดูอันต่อไป อันนี้
ใครจะได้รางวัลใช่ไหม
ความสงบสุขไหม อันนี้
อืม
เฮวะ เฮวะนะคะ ภาษาญี่ปุ่น <laughs> อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์อะไรอะ Mercedes หรือเปล่าไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ peace ไง
อ๋อ
เครื่องหมาย peace สากลเครื่องหมายสากลเลย
อ๋อ นี่สาวแซ่บเพิ่งรู้
เพราะช่วงสงครามเขาคง ได้ไอเดียว่าควรจะ มุ่งเน้นเรื่องของสันติ
อันนี้ธีม beach จ้า
อ๋อ
Yokohama Beach peach ด้วยนะ ยังมีพีชด้วยอ๋อจริงด้วยนี่ค่ะเป็นสัญลักษณ์นะคะ
เนาะ อืมสัญลักษณ์ที่สากลโลก
ชอบต้นแคระอะต้นเขาเรียกอะไรต้นปาล์มแคระ
เอออันนี้ ฟาร์มเล็กอันนี้สวย ได้ความทะเล
อุ๊ย ระหว่างทางเราเห็นแก๊งวิ่งนะคะ
ทีม เขาก็จะมีเป็นกลุ่มเลยนะเขาจะมี
ทีม
นัดกันมาวิ่ง อันนี้อันนี้อยู่ตรง
อันนี้ธีมชื่อว่าอะไร
อืม
ฮารุอุราระ
ไม่ใช่ใช่ลาเวนเดอร์หรือเปล่า
Beautiful Spring ไม่ใช่ ไม่ใช่ลาเวนเดอร์
อูลาลา
ใช่ Beautiful Spring Day นะคะ
อืม
Beautiful Spring Day จ้า อ๋อ นี่เขาเอากระจกมาตั้งไง ทำให้แบบดูเหมือนมีเยอะ
เอ้าหลอกนี่
เนี่ยเป็นกระจกนะคะ
นึกว่ามี ยาวๆไม่ใช่
เนี่ยเห็นทีมวิ่งแล้วนึกถึงที่ไหนไหมคะ นึกถึงที่สิงคโปร์อ่ะพี่โอ๊คเขาจะมีทีมวิ่งแบบนี้เนาะ
อืม นัดกันมาวิ่ง
นี่เขามีหัวหน้าทีมนะคะ
เป็นคลับเป็นคลับ
อันนี้ Spring Color Hill เป็น hill ของดอกไม้ อุ๊ย อันนี้เขาเอาอะไรอ่ะ เอาเปลือกไม้หรือเปล่า หรืออะไรเนี่ย นะคะ มาเป็น prop ด้วย
โอ้ตรงนั้นก็มี
โอ้ จะบอกไม่ได้มีฝั่งเดียวนะฝั่งนี้ก็มีเนี่ย
สองฝั่ง
สวยงามมากเลย อันนี้ Rose City Yokohama นะคะ Yokohama Story of Rose
เมือง ดอกกุหลาบ
ธีมกุหลาบนะคะ ส่วนนี้เป็นอะไรเอ่ย
อุจิจิกัง
อันนี้เป็นโออุจิจิกัง
โอจิจิกัง
Spend time with plant นะคะ ก็มีการนำไม้ไผ่มาใช้ มีจำลองเป็นกำแพงบ้านนะคะ เป็นสวน ส่วนนี้เป็น Reuse Garden โอ้อันนี้สวยดีอะ Reuse Garden นะคะ แต่ก็ยังคงมีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่น เพราะว่ามีไม้ไผ่ตรงนี้เนาะ มีสวนญี่ปุ่นด้วย เนี่ยนะคะ อะไรที่เป็นกำแพงวงกลม มีไม้ตั้งระแนงเนี่ย มีความเป็นญี่ปุ่นขึ้นมาทันที ส่วนอันนี้ Spring has come นะคะ โอ้ยน่ารักอ่ะ เหมือนทำเป็นภูเขาบ้านนะคะ อันนี้ธีม Holiday น่ารักเริ่มมีแบบมีโครงสร้างนะคะ ก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิ โอ้ตรงนั้นเปิดเพลงนะ อันนี้ Yokohama Millennium Flower Garden นะคะ
อันนี้เป็นบันไดแห่งความหวัง
โอ้ บันไดแห่งความหวังนะคะ Stair of Hope สวยอ่ะ อันนี้ Flower of Four Season นะคะ ดอกไม้สี่ฤดู อันนี้ Flower Flood นะคะ ก็ท่วมท้นไปด้วยดอกไม้ อันนี้เป็นรูปปั้นนะคะ แล้วก็มีน้ำตกด้วย เป็นรูปผู้หญิงถือคอนโทรเทน้ำ
Controller
ราศีกุมหรือเปล่าเนี่ย
เขาเรียกอะไร control หรือ
เปิดไฟแล้ว
controller นะ
คนโทร
ไม่ใช่ controller ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่รู้ สวยอ่ะ พี่โอ๊คตรงนี้สวยมากเลย แสงยามเย็นนะคะ
นี่ถ้าหันไปจะเห็น Vanilla Sky สวยมากเลยนะ
หู ต้องใช้คำว่าหูเลยนะคะ
แล้วก็จากสวนแล้วก็เลี้ยวขวานี่เราก็จะเจอไชน่าทาวน์นะ จะเป็นชุมชน
ไชน่าทาวน์
คนจีนที่มาตั้งรกรากกัน
คนจีน
มีลูกหลานอยู่กันเยอะ
อือหือ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ